อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Mu Origin สาม นะครับผม ผมก็บังลีนนะครับผม เซิร์ฟเวอร์ แปดร้อย นะครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์การสวมใส่นะครับ อ่า เห็นแบบมีหลายคนเนี่ยค่อนข้างสงสัยนะครับว่า เอ้ย ใส่แบบไหนดี อ่า แบบนี้ใส่แล้วแบบจนจบเกมได้เลยไหมอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าใส่ประมาณไหนดี เดี๋ยวผมจะอธิบายด้วยว่า อ่า เซตแต่ละเซตเนี่ยมันดีแล้วก็แตกต่างกันยังไง โอเค วันนี้ที่ผมจะมาแสดงให้ดูนะครับ ก็คือผมจะทำไว้อยู่ อ่า ด้วยกันทั้งหมด สาม เซต โอเค สามเซตนี่คือเฉพาะชุดสวมใส่นะครับ ส่วน <laughs> ส่วนอาวุธเนี่ยจะมีแค่เซตเดียว แต่ว่าเดี๋ยวจะมีรูปอธิบายเพิ่มเติมให้ โอเคครับ ใน ใน ในเอาเรื่องของชุดกันก่อนเลยดีกว่า ชุดเนี่ย อันนี้คือแบบเป็นแบบปัญหาโลกแตก แล้วก็แบบมีคนถามกันเข้ามาเยอะมากว่า เฮ้ย ใส่แบบไหนดี แบบนี้ดีไหม อะไรแบบ แบบนี้ดีไหม อะไรเงี้ย คือถ้า ถ้าส่วนตัวผมนะ ถ้า ถ้าเกิดว่าเล่นแบบเป็นนักธนูเนี่ย ถ้าเล่นเป็นนักธนูใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราใส่เซต เอ่อ หมาสองรองเท้าสี่เนี่ย อันเนี้ยคือแบบโหดแบบโหดมาก เฉพาะคลาสธนูนะครับ เพราะว่า เพราะว่าคลาสธนูเนี่ย เขาจะมี status พิเศษนะครับ ของนักธนูเลย ก็คือแบบพวกเอฟเฟกต์หลบหลีกอะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันแบบสูง มันสูงมาก มันจะทำให้แบบคลาสธนูนี่คือแบบหลบหลีกแบบสูงมาก คือคุณต้องมีค่าความแม่นยำค่อนข้างสูงอ่ะ คุณถึงจะยิงนักธนูเขาเข้าอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าค่าความแม่นยำคุณไม่สูง สูงไม่พออะไรอย่างเงี้ย คุณก็ยิงนักธนูไม่เข้าอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเล่นเซตเนี้ย เซตเนี้ยนักธนูอ่ะคือโหดมาก หมาสองรองเท้าสี่เนี่ย คือมันแบบบวกพวกหลบหลีกอะไรเงี้ย เห็นไหมครับ ปรับอัตราหลบหลีก แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปรับหลบหลีก สี่เปอร์เซ็นต์ คือแบบเยอะมาก แล้วก็เป็นรองเท้าสี่ชิ้นใช่ไหมครับ รองเท้าสี่ชิ้นเนี่ย เห็นไหมครับ พอมันปกติ เอ่อ พอมันใส่กันครบสี่ชิ้นเนี่ย มันจะมีโอกาสโจมตีสวนกลับ ก็คือเหมือนแบบสะท้อน damage อะอะไรประมาณนั้นอะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีบวกอีก หมื่นหกพัน อะไร cooldown หกวิอะไรก็คือแบบสะท้อน damage แบบแรงมาก ใช่ ถ้าเป็น ถ้า ถ้าเล่นนักธนูอ่ะ อันนี้คือ คือโหดมาก เซตเนี่ย แล้วก็จะมีเซตแบบว่ายุคคลาสสิกเลย เซตยุคคลาสสิกเลยนี่รู้สึกจะเป็นที่เขาเรียกกัน สองสองสอง สองสองสอง คลาสสิกเลยก็คือจะใส่เป็นอย่างละสองชิ้น อาจจะเป็น ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยเจอเขาจะใส่เป็น หมาสอง อ่า แล้วก็เป็น อ่า เป็น รองเท้าสอง อ่ะ อ่าฮะ จะเป็นรองเท้าสอง แล้วก็หมัดสอง อ่า ก่อนหน้านี้เลยแบบ คลาสสิกเลย จะเป็นสองสองสองก็คือแบบจะเน้นไปในทางหลบหลีกอ่าจะจะได้แบบ ค่าหลบหลีกอย่างเดียวกับเลือดอะไรเงี้ยหลบหลีกกับเดียวอย่างเลือดแล้วก็จะแบบมีเสริม บล็อกเข้ามานิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าจะไม่ได้เซตออฟสี่เอยจะไม่ได้ จะไม่ได้เอฟเฟกของออฟสี่ชิ้นนะแต่ว่าจะเป็นแบบ เน้นแบบพวกค่า status ถาวรอะไรประมาณเนี้ย ใช่จะเป็นแบบนั้น อันนี้คือแบบ คลาสสิกเลย คลาสสิกแบบยุคแรกๆเลยที่เขาใช้กัน แล้วก็จะมีอีกสองสองสองเซตหนึ่งนะครับอีกสองสองสองอีกเซตหนึ่งก็จะเป็น จะเลือกใช้เป็นหมาสองก็ได้หรือรองเท้าสองก็ได้อ่าแต่แต่ทีเนี้ยคือเราจะเอาแค่ แค่สองชิ้น ในในในส่วนของหลบหลีกอ่าแล้วเราก็จะไปใส่เป็น เป็นบล็อก เพิ่มแทน อ่าถามว่าถามว่าทำไมแล้วแล้วทำไมถึงแตกแตกต่างยังไงกับเซตเมื่อกี้เซตเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เซตเมื่อกี้เนี่ยคือมันจะเป็น หลบหลีกเนี่ยสองเซตเนาะ อ่ามันจะเป็นหลบหลีกทั้งหมดสองเซตแต่ทีเนี้ยเราจะลดหลบหลีกลงเพราะว่า เราเราเล่นอาชีพอื่นที่ไม่ใช่นักธนูคือเราไม่ได้ต้องการค่าหลบหลีกเยอะขนาดนั้นอีกอย่าง อีกอย่างมันมีในส่วนของขนนกปรับแม่น อ่าในส่วนของอ่าของหรือว่า หลอมใหม่อะไรเงี้ยที่มันแบบเพิ่มอัตราการเอ่อความแม่นยำของตัวละครอะไรเงี้ยเออ ซึ่งมันมีของแก้ทางแบบพวกหลบหลีกอะไรเงี้ยแบบเยอะแบบเยอะมากถ้าแบบไม่ใช่นักนักธนูเนี่ยอันนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้เซต หมาสองรองเท้าสี่อันนี้แนะนำเลยถ้าเล่นอาชีพอื่นใช้เซตอื่นดีกว่าครับ มันมันจะมันจะบวก บวกได้ดีกว่า อ่าถามว่าทำไมถึงใช้เป็นหมัดสองน้ำแข็งสองหมาสองหรือจะเป็นรองเท้าสองอะไรเงี้ย คือเราจะเน้นไปในส่วนของบล็อกครับ เห็นไหมครับเราจะได้อัตราบล็อก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราใส่ครบสองชิ้นแต่ถ้าเกิดว่า เราปลุกตื่นเมื่อไหร่ใช่ไหมครับเห็นไหม มันจะเป็นอัตราบล็อก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ รู้สึกว่ามันจะบวกเพิ่มอีกอ่า สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะ สี่เปอร์เซ็นต์ อ่า อ่ะ นี่เห็นไหม นี่ นี่เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าเราปลุกตื่นครบสองชิ้นเนี่ย เห็นไหม มันจะบวกอัตราบล็อกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่า มันจะบวกบล็อกทั้งหมด ครบสองชิ้นก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้น อ่ะ อันนี้คือก็คือในส่วนของเซต หมัดสอง น้ำแข็งสอง หมาสอง อ่า หรือจะเรียกง่ายๆว่า สองสองสอง แต่เป็นเซตบล็อกอะไรไปอย่างนั้นก็ได้แล้วแต่เขาจะเรียกครับ แล้วแต่ความถนัด อ่ะ แล้วก็มาดูเซต เซตยอดฮิตสำหรับตอนนี้เลยที่แบบว่า end game เลย แล้วก็ยังไม่มี ยังไม่มีการอัปเดต เอาของเข้ามาแก้ทางของเซตนี้นะ ก็คือเป็นหมัดสอง น้ำแข็งสี่ อันนี้แนะนำเลยครับ หมัดสอง น้ำแข็งสี่ ถามว่ามันดี มัน แล้วมันแตกต่างยังไงกับสองสองสอง เอ่อ คือเราจะเอาแค่ค่าบล็อกอย่างเดียวครับ คือค่าหลบหลีกอะ เรา เราไม่ใช้ละ เราทิ้งไปเลย แต่ว่าเราจะมาเน้นเป็นเอฟเฟกต์สะท้อนกลับตรงนี้ เห็นไหมครับ หลังจากที่เราทำการบล็อก damage ไป บล็อก บล็อก damage ไปแล้วเนี่ย มันจะบวก แปดพัน แล้วก็ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรา แล้วก็โจมตีกับผู้เล่นอะไรเงี้ย มัน มันก็คือสะท้อน damage นะครับ อ่า มันก็คือสะท้อน damage ใส่ผู้เล่นอะไรเงี้ย ซึ่งเซตเนี้ยเป็นเซตยอดฮิต ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ อันนี้คือแบบนิยมใช้กันมาก เซต end game เลยตอนนี้สำหรับ patch นี้เท่านั้นนะครับ สำหรับ patch นี้ คือแบบโหดมาก แนะนำเลย ก็จะเป็นหมัดสองน้ำแข็งสี่ โอเคครับ มาในเรื่อง มาในเรื่องของอาวุธนะครับ อ่ะ อาวุธ อาวุธ อ่า นี่ผมมีรูปภาพประกอบด้วย โอเค เซตยอดฮิตเลยนะครับผม เซตยอดฮิตเลย จะเป็นเซตเจริญ เจริญกับโล่แตกเนาะ สองเซตนี้ สองเซตนี้เจริญกับโล่แตก ถามว่าสองเซตนี้มันดียังไงใช่ไหมครับ อ่า อยู่ไหนเอ่ย สองเซตนี้มันดียังไง สักครู่นะครับ อ้าว แย่แล้ว ต้องใส่อันนี้เป็นภาพประกอบให้ดูก่อน โอเค ถามว่าสองเซตนี้มันดียังไง อธิบายง่ายๆครับ ในส่วนของเซตเจริญเนาะ ก็คือ บวกโบนัสโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ โบนัส damage skill สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีผู้เล่นมีโอกาส สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผู้เล่นติดสถานะมึนงงเป็นเวลา สองจุดหกเจ็ด วินาที cooldown ยี่สิบ วิ อ่า ก็คือจะบวกในส่วนของโบนัสโจมตี โบนัส damage skill สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่า ทำให้ผู้เล่นเนี่ยติดสถานะ มึนงงเป็นเวลา สองจุดสองสาม วิอะ พูดง่ายๆอะ เออ ก็ ก็คือประมาณ สาม วิอะ ทีเนี้ยมันจะ combo กัน มันจะ combo กันกับ อ่า โจมตีหนัก หรือว่าโล่แตก ก็คือ มัน combo เมื่อ เมื่อเราใส่ สร้อยแหวนสองวงครบใช่ไหมครับ ก็คือ สาม ชิ้นเนี่ย เห็นไหมครับ สร้าง damage เพิ่มเติม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเป้าหมายที่ stun เห็นไหม พอเจริญเราทำงานปุ๊บ เห็นไหม พอเจริญเรา ตีผู้เล่นติด stun ปุ๊บ อ่ะ ไอตัวนี้ทำงานต่อเลย เห็นไหมครับ สร้าง damage เพิ่มเติม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบยิงแรงขึ้นอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ damage เพิ่มเติมอ่ะ ก็คือแบบแรงมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบ เซต เซตแบบ เซตแบบยอดนิยมเลย ทั้งไทยและต่างประเทศ แบบเซตนี้คือ end game เลย คลาสสิกเลย แต่ก็นั่นแหละครับ หายากครับ <laughs> หายาก แล้วก็มาในส่วนที่สองนะครับผม อันนี้จะเป็นเซตเจาะเกราะ เซตเจาะเกราะนี่ ถือว่าส่วนตัวผมอะที่ผมเลือกที่ใช้เซตเจาะเกราะ เพราะว่า อันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเจาะเกราะคือพอหลังๆไปเนี่ย คนมันจะเริ่มถึกใช่ไหม คนมันจะเริ่มถึกเกราะมันจะเริ่มเยอะ มันจะเริ่มแบบ คือเราต้องหา damage มาอัดเข้าอัดเข้าเพื่อให้ตีเขาเข้าอ่ะ พอพอพอนึกออกไหม อ่ะแต่ที่ผมเลือกใช้เจาะเกราะเพราะว่า มันลด ป้องกันนานต่อเนื่องของเป้าหมายลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือแบบลดเกราะลงอะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเยอะมากนะ อย่าง อย่างเช่นคุณแบบเกราะเยอะ ผมลดเกราะคุณเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วทำให้ผมยิงแรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะ เห็นไหมครับ มันจะสร้าง damage เพิ่มเติมเมื่อครบสามชิ้นเห็นไหมครับ สร้าง damage เพิ่มเติม อีก สาม ห้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ถ้าเป็น ถ้าเป็นในส่วนของ ส่วนของแล้วทำไมไม่ใช้เจริญดีกว่าใช่ไหม คือผมมองว่า stun น่ะ เรา เรา เราหาได้เยอะไง เราหาได้เยอะ อย่างเช่น อย่างเช่น stun ใช่ไหม อาจจะเป็น skill stun ก็ได้ อ่ะ ทุกอาชีพมันมี stun มีอะไรอยู่แล้วอ่ะ ก็คือ skill stun มันหาง่ายอ่ะ อาจจะเป็นเพื่อน stun ก็ได้ หรือเรา stun ก็ได้ เพราะยังไงแล้ว คือเมื่อเราสเมื่อเรา stun ศัตรูเนี่ย เมื่อศัตรูติด stun อ่ะ ก็คือมันมันจะโจมตีตัวนี้อยู่แล้วอ่ะ โจมตีไอ ไอ ออฟไอของโล่แตกเนี่ยมันแรงอยู่แล้ว ผมก็เลยมองว่า stun อ่ะคือเราหาจากไหนก็ได้เว้ย แต่ไอ้ลดเกราะ เออ คือแบบ ตัวละครหรืออะไรก็ตามมันมันไม่มันไม่ได้มี skill ลดเกราะไง พอนึกออกไหม เออ คือตัวละครมันไม่มันไม่มันไม่ได้มี skill ลดเกราะที่ทำที่มันจะติดอะไรบ่อยขนาดนั้นนะเออ แล้วคือถ้าเกิดว่ามันติดทีมันก็มันก็แรงอ่ะ เออพอคือคุณลดเกราะแล้วคุณก็โดนยิงแรงด้วย ซึ่งมันต่างจาก stun คือ stun มันทำแค่แค่มึนมึนงง แต่มันไม่ได้ลดเกราะอะไรประมาณนั้น อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม ที่ผมมองว่างั้นนะ แล้วก็เซตต่อไปจะเป็นของ เซตชะลอ อ่ะ เซตนี้จะเป็นที่ที่ที่ออกง่ายที่สุดแหละ ออกง่ายที่สุดแหละใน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 บรรดาพวก เซตอาวุธยอดเยี่ยมอะไรพวกนี้นะที่แบบว่าหา ให้หากันให้ควักเนี่ย อันนี้ก็คือน่าจะเป็น อะไรที่แบบออกง่ายสุดๆแล้วอะไล่ล่างกับ ทำให้ ติดหนืดเนี่ยชะลอเขาเรียกชะลอ ก็คือชะลอเนี่ย อ่ะ มีเอ่อเมื่อโจมตีผู้เล่นมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลด speed ลง สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ก็คือแบบ แค่วิ่งช้า <laughs> แค่วิ่งช้า แต่มันก็ ผู้เล่นมันก็ยังมีโอกาสที่จะมาหันกลับมาสวนเราได้อ่ะ อืม ซึ่งผมมองว่ามันก็ มันก็ค่อนข้างเสี่ยงอ่ะ ถ้าเกิดว่าแบบแค่วิ่งช้าเฉยเกราะก็ไม่ลดอะไรเงี้ย แต่แค่แค่วิ่งช้า <laughs> ซึ่งตัวละครแต่ละตัวมันก็มีทั้ง skill พุ่ง skill blink ไปหาตัวละครอื่นอะไรเงี้ย หรือ skill กลิ้งหลบอะไรเงี้ย ซึ่งแบบ ทำให้ผู้เล่นติด slow หรือผมมองว่า โคตรจะไร้ประโยชน์เลย <laughs> แล้วก็ มาดูในส่วน ออฟ ออฟเซตของไอตัวชะลอนะครับ ก็คือ มันจะเป็นไล่ล่า ก็คือมัน เพิ่มไล่ล่า คือแบบไล่ล่านี่คือแบบเราหากันได้แบบโอ้โหแบบ แบบเยอะแบบเยอะมากอะแบบ แทบจะเป็นออฟขยะไปเลยไล่ล่า ไม่ว่าจะเป็นจากชุดเอย เอ้ยไม่ไม่ว่าจะเป็นจากอาวุธเอยหรือจาก ขนปีกนกเอยอะไรก็ตามแต่คือแบบไล่ล่ามันหาแบบได้เยอะแบบเยอะมากจริงๆอ่ะ คือแบบแทบจะกลายแบบเป็น ออฟขยะไปเลยอ่ะใช่แล้วก็นั่นครับก็สร้าง damage แก่เป้าหมายที่ลด speed ตกหลุมพรางตึงร่างอะไรก็คือแบบ ติดพอศัตรูติดสเลอไอ้ slow ก็คือยิงแรงขึ้นนิดหน่อยไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านั้น ครับแล้วก็มีอีกเซตหนึ่ง เซตพิษนะครับผมอันนี้เซตพิษนี่ เห็น เห็นทั้งฝรั่งบางคนก็ยังใช้หรือคนไทยบางคนก็ยังใช้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเซตพิษเนี่ยถ้าเป็น patch เก่า เซตพิษโหด โหดมากเซตพิษอะ ใช่เซตพิษอะเป็นอะไรที่โหดมาก ไม่ว่าจะตีคนหรือตีบอสเนี่ยเซตพิษนี่คือแบบว่าโอ้โหโหดมากๆแต่ว่าแต่ว่า เหมือนผมจำได้ว่าเซตพิษเนี่ยคือเขาปรับ ปรับก็คือแบบมันไม่มีผลกับบอสอะเซตพิษอะมันจะมีผลกับแก่แก่แค่แบบผู้เล่นอะ อ่า ใช่แต่แต่คือมันไม่ได้แรงไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นอะเซตพิษอะ ถ้าถ้าเทียบกับแบบอย่าง stun หรืออย่าง อ่า อย่างเอ้ยไม่ใช่อย่างอย่างอย่างเซตเจริญที่ติด stun ใช่ไหมครับอันนั้นคือแรง อ่าหรืออย่างเซต เจาะเกาะใช่ไหมอันนั้นก็คือแรงแต่เซตพิษอ่ะมันมันเป็นเหมือนแบบการค่อยๆแบบ เหมือนค่อยๆแบบรีดรีด damage แบบกระดึบกระดึบกระดึบไปอ่ะเออมันมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นอ่ะ อ่าสร้าง damage โจมตีสามสิบทำให้เป้าหมายปิดติดพิษสร้าง damage โจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีก็คือ เหมือนแบบถ้าเรายิงไปหนึ่งแสน ถ้าเราถ้าเรายิงยิง damage หนึ่งแสนใช่ไหม อ่ะเราก็เอาไปหนึ่งแสน หนึ่งแสนลบ ลบหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของเอาง่ายๆก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งแสนอ่ะ อ่ะก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของหนึ่งแสนอ่ะ อ่ะต่อวินาทีก็คือสี่วิใช่ไหมเออมันมันก็ตีแค่นั้นอ่ะมันก็ตีแค่สามหมื่นอ่ะสี่วิอ่ะบวกแค่สามหมื่นแค่สี่วิอ่ะมันก็ไม่มันก็ไม่ได้เยอะอ่ะเออมันก็ มันก็น้อยอ่ะเอาจริงนะผมมองว่างั้นแล้วก็มาในส่วนของประดับที่เป็น combo ของเขาอ่ะนะ ก็คือพอเป้าหมายติดพิษปุ๊บอ่ะเรามันก็เหมือนทั่วไปครับก็คือแบบ นั่นแหละสร้าง damage แก่เป้าหมายที่เลือดไหลเผาไหม้ติดพิษอ่า ห้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยซึ่ง ผมมองว่ามันมันไม่ค่อย work เหมือนเหมือนเหมือนสมัยก่อนแล้วอะ ไอ้พวกเซตพิษอะ คือสมัยก่อนมันมันมันแรงมาก เพราะว่ามันแบบโดนบอสโดนอะไรด้วย แต่นี้เหมือนรู้สึกว่าเหมือนเหมือนบอสจะไม่โดนแล้ว เออ แล้วก็จะโดนแค่ผู้เล่นแล้ว สมัยนี้ patch เนี้ย คือแบบผู้เล่นของอะไรไม่รู้แบบกันแบบเยอะแบบเยอะมากแบบบล็อกป้องกันเยอะสูงอะไรไปหมดเลยอะนั่นแหละครับ เซตพิษก็เลยแบบ ถือว่าจัดอยู่ใน tier เดียวกันกับเซตชะลอนะ ใช่ เนี่ยเซตเซตไอเนี่ยเซตไล่ล่าเนี่ยเซตชะลอเนี่ย ผมถือว่าเซตพิษกับเซตชะลอเนี่ย จัดว่าอยู่ใน tier เดียวกัน หรือว่าคลาสเดียวกันที่แบบ สร้าง damage ได้ไม่ไม่ส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะ ใช่ ถ้าเกิดว่าแนะนำเลย ผมก็แนะนำเป็นเซตเจริญกับ เซตแหลมคม หรือว่าเซตเจาะเกราะอะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่ามันน่าจะรีด damage ได้ได้ได้ค่อนข้างสูง ใช่ครับ ก็ วันนี้ก็ พูดถึงเรื่องชุดชุดชุดในการใส่อุปกรณ์ในการใส่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นข้อมูลที่ผม รวบรวมมาเอง อาจจะรวบรวมมาเองแล้วก็ค้นหามาเองนะครับผมอาจจะมีบางข้อมูลที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องบ้างนะครับผมอันนี้ก็ต้องขออภัยนะมาณที่นี้ด้วยนะครับผมส่วนถ้าใครมี เซตใหม่ๆหรือ meta ใหม่ๆอะไรที่แบบว่า ดีกว่าอันนี้ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้นะครับผมเผื่อว่าผมจะได้ไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็ มาแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับผมวันนี้ก็ จบคลิปขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ